ครับกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผม D-ROYSER นะครับ แล้วเราก็อยู่กับเกม Bleach Brave Soul นะก็อยู่กันกับ ภารกิจท้าทายผู้เล่นใหม่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นระดับสูงสุดแล้วก็จะเป็น ตอนสุดท้ายแล้ว แต่ก็ ยังไม่ได้จบง่ายๆนะ อันดับแรกครับ ด่านแรกครับ ของระดับสูงสุดนะก็คือสามอัน มันจะมีสามอันระดับเริ่มต้นระดับกลางแล้วก็ระดับสูงสุดครับ อันนี้เป็นระดับสูงสุดละ ด่านแรกเลยเพิ่มเลเวล link slot นะครับ จำนวนห้าเลเวล ไม่แน่ใจว่าเพิ่มห้าช่องหรือว่าเพิ่ม อ่าสามช่องห้าครั้งอะไรประมาณนี้นะ เดี๋ยวไปใส่กันที่ตัวนี้ มายุย สอง ปึ๊บปึ๊บ อาจจะเพิ่มเท่านี้หรืออาจจะเพิ่มแค่นี้นะครับแต่ว่าชัวร์ๆเพิ่มเท่านี้ดีกว่าครับ ให้มันเป็นเลเวลห้าอันเนี้ยผ่านแน่นอน ไปแล้วหนึ่ง หมุนซ้ำเอฟเฟกต์ที่สองของเอ่อเครื่องประดับห้าดาวห้าครั้งครับไปที่เครื่องประดับ ปั๊บเราต้องมี อ่าเราต้องมี นี่นะมีพู่กันนะครับเขาให้หมุนห้าครั้งครับ ก็กดห้าครั้งได้เลยแต่ว่าผม จะหมุนทั้งหมดนี่แหละ อืมคุณไม่ได้ไปต่อ โอเค ก็จะผ่าน quest นี้ไป เคลียร์อีเวนต์ เอ่อสิบห้าครั้ง นี่ครับอีเวนต์เลยครับอันไหนก็ได้ครับในด่านนี้ครับ ทั้งหมดสิบห้าครั้งก็เล่นไปเลยเมื่อเล่นจบแล้วก็จะผ่าน อันนี้ไปซึ่งผมเล่นไปแล้วนะในระหว่างวันผมก็เล่นอันนู้นอันนี้อันนั้นมันก็เลย ผ่านไปโดยโดยบังเอิญบังเอิญบังเอิญนะครับ เคลียร์ quest ร่วมต่อสู้สิบครั้งร่วมต่อสู้คืออันนี้ครับครอบ นี่ครับร่วมต่อสู้ สิบครั้งครับจะเล่นด่านไหนก็ได้สร้างห้องเข้าไปเล่นรอคนมาเล่นก็ได้หรือว่าจะเข้าไปร่วมเล่นกับคนอื่นก็ได้โอ้โหกลางวันไม่มีคนเล่นเลยเหรอ ไม่เป็นไรเพราะผมเล่นไปแล้วเล่นทั้งหมดสิบครั้งครับก็จะผ่าน quest นี้ไป ถ้าเล่นด่านซ้ำมันก็จะมีให้เรากดอ่ายันบวกห้าด้วยนะถ้าเกิดว่าด่านใหม่มันก็เล่นได้อย่างละครั้งนะครับก็ต้อง อดทนนิดนึงชนะการต่อสู้ห้าครั้งครับตอนแรกลำบากมากหลังจากผมได้มินิมินินัทมาก็ชิวๆไปเลย นะฮะก็มีชนะบ้างแพ้บ้างเนี่ยแล้วแต่นะครับ แต่ก็เล่นทั้งหมดห้าครั้งนะ เข้าไป พี วี พี ต่อสู้หรือว่า พี วี พี นี่แหละเขาเรียกประมาณว่า พี วี พี นะครับ ห้าครั้งเราก็จะผ่าน quest นี้ไปครับ อันนี้กดเข้ามาให้ดู ชนะไหมเนี่ย ชนะอยู่หรอกโอเค ผ่าน quest นี้ไป เคลียร์เนื้อเรื่องย่อย Soul Reaper Academy ครับ Solo Sub Story ครับ Society ครับ ไปที่อันท้ายสุดครับ นี่แล้วก็อยู่อันท้ายสุดเลย Soul Reaper Academy ก็คือภาคที่ไอ้พวกรองหัวหน้าทั้งหมด กำลังเรียนอยู่ในโรงเรียนนั่นแหละครับ เคลียร์จนหมดนะครับ มีทั้ง ทั้งหมด สิบสอง ด่านนะครับ ซึ่งผมรู้อยู่แล้ว ตอนเริ่มเกมมาผมก็นั่งเคลียร์จนจบแล้วครับ ผ่านไป โอ้ เล่น raid boss หนึ่งครั้งครับ ไปที่ Co-op raid boss นี่ครับ หนึ่งครั้ง เล่นไปเลยนะครับ หนึ่งครั้ง ด่านก็จะมีความยากนิดหนึ่ง ซึ่งช่วงนี้ก็จะยากมากเลยแหละ <laughs> ไม่ไม่ยากนิดนึงหรอกยากมากเลยแหละ เคลียร์อีเวนต์สามสิบครั้งครับ เหมือนเดิมครับ โซโล่ครับ อีเวนต์ครับ สามสิบครั้งครับ เล่นไปเลยครับ ด่านไหนก็ได้ครับ หรือค้อนทองก็ได้เหมือนกัน จะผ่านอีเวนต์นี้ไป ต่อไป เล่น เล่นด่านน้ำหอมครับ ห้าครั้ง ผมจะเล่นเป็นด่านนี้แล้วกัน เพราะว่าผมเคยเล่นแล้ว ถ้าผมเล่นด่านใหม่มันก็ต้อง เริ่มนับหนึ่งใหม่ มันจะ มันจะนานนะฮะ ไปอันนี้เลย ห้าครั้ง ไปลุย อันนี้เล่นให้ดูเลยว่ามันใช้เวลาไม่มากเท่าไหร่ ถ้าเรามีตัวดีๆมันก็ผ่านได้ไม่ยากนะ เว็บหนึ่งผ่านแล้ว ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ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  ปึ๊บ ถ้าตัวเราไม่ตึงผมก็มองว่ามันก็ผ่านลำบากอยู่นะ แต่โชคดีอุ่นมันแรงครับ อัพไม่ได้เต็มที่แต่ว่าอุ่นอุ่นมันแรงครับ มันก็เลยโอเคแลผ่านเหมือนจะผ่านง่ายหน่อย ก็จะผ่านเกรดนี้ไป ก็จะมีอยู่สามระดับอีกเช่นเคยนะครับ ธรรมดายากแล้วก็ยากมาก ผ่านไปรับโฮเคคุที่ไม่สมบูรณ์ หืม อันนี้ก็ค่อนข้าง เยอะพอสมควรเลย ชนะการต่อสู้สิบครั้งด้วย โอ้โห ชนะการต่อสู้สิบห้าครั้งนี่อาจจะเป็นด่านที่ลำบากสำหรับผมอยู่พอสมควร นะฮะ ในตอนนี้สำหรับผู้เล่นใหม่นะ ซึ่งก็คงต้องฝากคลิปนี้ไว้แต่เพียงเท่านี้นะเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันครับ เพราะว่ายังติดปัญหาเรื่องชนะการต่อสู้ สิบ ครั้งกับ สิบห้า ครั้งนะ เดี๋ยวขอไปเคลียร์อันนี้ให้จบก่อน แล้วก็ยันในการต่อสู้ผมหมดละ อีกอย่างหนึ่งวันนี้ผมจะแวบไป ไอ ดี หลักเพื่อไปเล่นดันกิวนะครับ สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ